สรุปผลการดำเนินงานประจำเดือนมิถุนายน พุทธศักราช 2567 ศูนย์ส่งเสริมการเรียนรู้กลุ่มโซนละเลิงหวาย ศูนย์ส่งเสริมการเรียนรู้กลุ่มโซนละเลิงหวายประกอบด้วย 1. ศูนย์ส่งเสริมการเรียนรู้ระดับอำเภอโนนศิลา 2. ศูนย์ส่งเสริมการเรียนรู้ระดับอำเภอพล 3. ศูนย์ส่งเสริมการเรียนรู้ระดับอำเภอหนองสองห้อง 4. ศูนย์ส่งเสริมการเรียนรู้ระดับอำเภอแวงใหญ่ และ 5. ศูนย์ส่งเสริมการเรียนรู้ระดับอำเภอแวงน้อย การศึกษาขั้นพื้นฐาน ศูนย์ส่งเสริมการเรียนรู้ระดับอำเภอโนนศิลา ดำเนินการตรวจสอบเอกสารการลงทะเบียนนักศึกษา ประจำภาคเรียนที่ 1 ปีการศึกษา 2567 ทั้ง 3 ระดับ สกร.อำเภอโนนศิลา จัดกิจกรรมโครงการค่ายทักษะวิชาการสำหรับนักศึกษา สกร.ระดับอำเภอโนนศิลา เพื่อให้นักศึกษามีความรู้ ความเข้าใจ และได้รับการพัฒนาความรู้และทักษะอย่างเต็มศักยภาพ โดยผ่านกระบวนการจัดทำโครงงานชิ้นงาน สกร.ระดับอำเภอโนนศิลา จัดกิจกรรมโครงการปรับพื้นฐานเพื่อยกระดับผลสัมฤทธิ์ของผู้เรียน เพื่อให้นักศึกษามีความรู้ ความเข้าใจ และได้รับการพัฒนาความรู้ ความเข้าใจ ในเนื้อหาของการเรียนเพิ่มขึ้น สกร.ระดับอำเภอพล จัดกิจกรรมพิธีไหว้ครู ประจำภาคเรียนที่ 1 ปีการศึกษา 2567 จัดโครงการค่ายวิชาการกลุ่มสาระพื้นฐาน เพื่อยกระดับผลสัมฤทธิ์ทางการเรียน รายวิชาคณิตศาสตร์ วิทยาศาสตร์ ภาษาไทย และภาษาอังกฤษ ในระดับมัธยมศึกษาตอนต้น และระดับมัธยมศึกษาตอนปลาย สกร.ระดับอำเภอหนองสองห้อง จัดอบรมเชิงปฏิบัติการจัดทำระบบ C-Smart ซึ่งเป็นระบบการบริหารจัดการศึกษาต่อเนื่อง การเรียนรู้เพื่อพัฒนาตนเอง ให้กับคณะครูและบุคลากร จัดโครงการแลกเปลี่ยนเรียนรู้เพื่อพัฒนาความรู้ด้านวิทยาศาสตร์ ศิลปะ และวัฒนธรรม ให้กับนักศึกษา สกร.ระดับการศึกษาขั้นพื้นฐาน ณ ศูนย์วิทยาศาสตร์จังหวัดร้อยเอ็ด จัดโครงการศึกษาแหล่งเรียนรู้ด้านเศรษฐกิจพอเพียง และศึกษาแหล่งเรียนรู้ด้านศิลปวัฒนธรรม ให้กับนักศึกษา ปวช ณ ไร่แสนดี จังหวัดมหาสารคาม สกร.ระดับอำเภอแวงใหญ่ จัดกิจกรรมวันไหว้ครู เพื่อให้นักศึกษาได้แสดงความกตัญญูกตเวที และความเคารพต่อครูอาจารย์ ผู้ประสิทธิ์ประสาทวิชาความรู้ จัดโครงการค่ายวิชาการยกระดับผลสัมฤทธิ์ทางการเรียน นักศึกษา สกร.ระดับอำเภอแวงใหญ่ ทั้ง 5 ตำบล เพื่อให้นักศึกษามีความรู้ ความสามารถ และทักษะชีวิตที่จำเป็นในการอยู่ร่วมกับผู้อื่น มีมนุษยสัมพันธ์ที่ดี รู้จักเสียสละและแบ่งปัน เรียนรู้การทำงานร่วมกับผู้อื่นได้ดีขึ้น เป็นการกระตุ้นและทบทวนบทเรียนให้กับนักศึกษา และเพื่อยกระดับผลสัมฤทธิ์ทางการเรียนของนักศึกษาให้สูงขึ้น จัดโครงการอบรมให้ความรู้ตามหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง ศาสตร์พระราชา โคก หนอง นา โมเดล เพื่อให้นักศึกษาที่เข้าร่วมโครงการเกิดความรู้ความเข้าใจเกี่ยวกับปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง พร้อมทั้งให้นักศึกษาที่เข้าร่วมโครงการสามารถนำความรู้ไปปรับใช้ในการดำเนินชีวิตประจำวันได้ สกร.ระดับตำบลโนนศิลา รับการประเมินห้องเรียนคุณภาพประจำตำบล ตามหลักเกณฑ์ตัวชี้วัด สกร.ตำบลต้นแบบ 5D พรีเมียม พุทธศักราช 2567 สกร.ระดับอำเภอโนนศิลา และสกร.ระดับอำเภอพล เข้าร่วมกิจกรรมเดินวิ่งปั่นธงตราสัญลักษณ์ งานเฉลิมพระเกียรติ พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว เนื่องในโอกาสพระราชพิธีมหามงคล เฉลิมพระชนมพรรษา 6 รอบ 28 กรกฎาคม 2567 สกร.ระดับอำเภอโนนศิลา และสกร.ระดับอำเภอแวงน้อย เข้าร่วมการฝึกอบรมหลักสูตร การวัดและประเมินผลด้วยเทคโนโลยีดิจิทัลสำหรับครูยุคใหม่ ตามโครงการส่งเสริมสนับสนุนการวัดและประเมินผล ตามหลักสูตรการศึกษานอกระบบ ระดับการศึกษาขั้นพื้นฐาน พุทธศักราช 2551 วันที่ 3 มิถุนายน 2567 กลุ่มโซนละเลิงหวาย เข้าร่วมพิธีถวายเครื่องราชสักการะและวางพานพุ่ม และพิธีจุดเทียนถวายพระพรชัยมงคล เฉลิมพระเกียรติสมเด็จพระนางเจ้า พระบรมราชินี เนื่องในโอกาสวันเฉลิมพระชนมพรรษา 3 มิถุนายน 2567 วันที่ 5-7 มิถุนายน 2567 กลุ่มโซนละเลิงหวาย เข้าร่วมโครงการพัฒนาบุคลากร การจัดการเรียนรู้โดยใช้โครงงานเป็นฐาน ณ ห้องประชุมกัลปพฤกษ์ สำนักงานส่งเสริมการเรียนรู้ประจำจังหวัดขอนแก่น วันที่ 25 มิถุนายน 2567 กลุ่มโซนละเลิงหวาย เข้าร่วมโครงการประชุมเชิงปฏิบัติการ การขับเคลื่อนการยกระดับผลสัมฤทธิ์ทางการเรียน สถานศึกษาในสังกัดสำนักงานส่งเสริมการเรียนรู้ประจำจังหวัดขอนแก่น ประจำปีงบประมาณพุทธศักราช 2567 วันที่ 26 มิถุนายน 2567 กลุ่มโซนละเลิงหวาย จัดกิจกรรมอบรมให้ความรู้การป้องกันและแก้ไขปัญหายาเสพติด และกิจกรรมเดินรณรงค์ต่อต้านยาเสพติด เนื่องในวันต่อต้านยาเสพติดโลก ประจำปีพุทธศักราช 2567 ศูนย์ส่งเสริมการเรียนรู้กลุ่มโซนละเลิงหวาย ขอขอบคุณค่ะ